ใครที่มีอาการชามือชานิ้วนะคะ ให้เราหงายมือทั้งสองข้างนะคะ ค่อยๆวางลงไปนะคะ จากปลายนิ้วมือเรานะคะ ค่อยๆกดลงไปนะคะ ที่ฝึกทำใหม่ๆนะคะ รับรองว่ายังกดนิ้วได้ไม่ถึงส้นมือนะคะ ก็ค่อยๆนะคะ วางจากนิ้วมือลงไปนะคะ แช่ไว้นะคะ สัก 5 นาทีนะคะ ค่อยๆนวดที่นิ้วมือไปนะคะจนนิ้วมือเรานะคะ เริ่มอ่อนนะคะ เราก็วางไปจนถึงส้นมือนะคะ ให้ชิดแมทเลยนะคะ คือจุดประสงค์เราคือต้องการที่จะยืดความตึงของต้นแขนด้านในนะคะ แล้วก็คลายความตึงของกล้ามเนื้อแขน เพราะว่าถ้าเกิดกล้ามเนื้อมันเกร็งตึงเนี่ย มันก็จะไปกดทับเส้นประสาทนะคะ ทำให้เรามีอาการชามือชานิ้วนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ลองค่อยๆฝึกทำกันดูนะคะ สักวันละ 5 นาที 10 นาทีนะคะ